นะครับเราสามารถที่จะดำเนินการได้เองนะครับเพาะต้นกล้าอ่อนทานตะวันตามโครงการฝ่าวิกฤต แกงส้มก็ได้นะครับอร่อยมากนะครับผมเองผมทานบ่อยๆไอแอลจะให้บ่อยๆผมจะซื้อบ่อยนะครับโดยเฉพาะถั่วลิสงนะครับที่เป็นโครงการที่ดีนะครับในระยะนี้นะครับของบ้านเรานะครับประหยัดนะครับค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปเยอะ นะครับตรงนี้ก็ขอครับอยากให้พวกเรานะครับได้เรียนรู้นะครับกับโครงการมีอาหารเลี้ยงกลางวัน นะครับไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้นายกไมชัยนิตนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
คุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาเปิดงานโครงการฝึกอบรมอาชีพเพาะถั่วลิสงงอกประมาณ 2558 นะครับ แล้วก็ครับเพราะว่าเราจะได้เรียนนะครับเพราะว่าจะประวัติวิทยากรนะครับ ท่านเป็นคนในชุมชนของเด่นเลยนะครับ ที่เกี่ยวกับแรงงานที่เกี่ยวกับอาชีพในวันด้านนะครับทั้งเป็นอสมนะครับ แล้วก็เป็นอพปรด้วยนะครับ แล้วก็ ขอแนะนำอีกท่านชื่อว่าอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นคุณแม่นะครับ คุณประภัยสมประสงค์เวทีนี้ให้กับทางวิทยากรนะครับว่าเดี๋ยววิทยากรจะสอนแบบเรา
ถ้าคนเคยไปตลาดมอญจะอยู่ตรงค่ะใช่